ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
LA ใช่ไหมครับ
ต้องใช่ครับ
มีไฟ ไหม้นะฮะ แล้วก็ได้มีความเสียหายและมีคนเสียชีวิตด้วย แต่ว่าล่าสุดที่ผมได้ตรวจสอบกับทางสถานกงสุลใหญ่นะครับที่ LA ก็คนไทยนะฮะ ไม่มีใครเสียชีวิต แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ แต่ก็แน่นอนมีบางท่านที่บ้านก็ถูกไหม้นะครับ ก็เลยเราก็ดูแลนะฮะอย่างเต็มที่นะฮะทางสถานกงสุลใหญ่นะฮะที่นครลอสแอนเจลิสก็ขอบคุณทางทีมงานที่นั่นมากเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณ ชุมชนไทยนะฮะที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับที่ให้ความสนับสนุนคนไทยซึ่งกันและกันนี่แหละนะแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็น partner ที่สำคัญมากนะฮะหุ้นส่วนที่สำคัญมากกับทางสถานทูตที่จะได้ร่วมมือกันนะฮะที่จะดูแลนะผลประโยชน์ของคนไทยที่อยู่พื้นที่นี้เพราะว่า ผมนะถือว่าจะอยู่ที่รัฐไหนเมืองไหนก็ถือว่าเราต้องพยายามให้บริการมากให้ดีที่สุดนะครับส่งกำลังใจส่งใจให้ช่วยคนไทยที่อยู่ที่แถว LA ด้วยนะครับ เจอไฟไหม้นะครับ ซึ่ง ก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็วนะครับ แล้วก็จะทุกอย่างก็จะได้ราบรื่น แล้วก็ทุกอย่างจะกลับสู่ปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับคุณรอนครับ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ